พี่โจนัสอยู่ไหมคะ
โจนัส
เฮ้ย
ใครโทรมาทำไมถึงเป็นเสียงผู้หญิงผู้หญิงไม่ฟัง
นิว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 ฟังพี่ก่อน
เมื่อไหร่พี่จะเลิกเจ้าชู้สักที
ก็พี่เป็นคาสโนว่าจะให้เลิกเจ้าชู้ง่ายๆมันก็ไม่ได้แล้ว
เราเลิกกัน
นิว
เอามาไม่ต้องใช้แล้วยิ่งใช้ก็ยิ่งหล่อสาวๆติดตึม
เฮ้อไม่น่าเกิดมาหน้าตาดีเลยแล้วว่าแต่ใช้เจลครีมศรีจันทร์และหน้าชุ่มชื้นดีจริงคืนนี้เอาแก้มนุ่มๆไปให้สาวๆจับดีกว่า <laughs>
ร้องไห้แปดสิบแปดล้านรอบแล้วสุดท้ายก็กลับไปหาเขาอยู่ดี
ไม่กลับยังไงรอบนี้ฉันก็ไม่กลับไม่กลับ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ไม่กลับ
ไม่เชื่อ
ฉันไม่กลับ
ไม่เชื่อ นั่นไงโทรมาง้อแล้ว
อะไร ซื้อโกโก้ปั่นมาให้เหรอโอเคโอเค
ว่าแล้ว
อะไรฉันก็แค่จะกลับไปกินโกโก้ปั่นไปกันนะวิธี
เฮ้ย
แท้แด
พี่ซื้อมาทำไมตั้งเยอะแยะเนี่ย
ก็พี่เห็นนิวใช้ทุกวันไงครับ
หืมพี่อะรู้ใจนิวที่สุดเลยนิวจะทาเจลครีมศรีจันทร์ทุกวันหน้าจะได้สวยฉ่ำเด้งคนไหนยิ่งพูดว่านิวไม่เหมาะสมกับพี่
อย่าไปสนใจเลยที่รักหึขนาดอากาศหนาวหน้านิวยังไม่แห้งเลยนะเนี่ย
ก็นิวใช้ตัวนี้แหละเจลครีมหน้าฟูกู้ผิวแข็งแรงล็อกความชุ่มชื้นยาวนานเจ็ดสิบสองชั่วโมงเลยนะ
นิวสวยที่สุดแล้วครับสำหรับพี่ เฮ้ย
ใครทักมา
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไม่เชื่อเอามาดู
ไม่นะ
เชอรี่เป็นใคร
จะเชอรี่เป็นหอยชนิดหนึ่ง
โจนัส
โอ้ย
คนเลือกคนหล่อมาเป็นแฟนแท้ๆถึงได้เจ็บซ้ำๆแบบนี้
รอบนี้ฉันไม่ออกความคิดเห็น
ฉันจะเลิก
แต่ยังนะ
รอบเนี้ยฉันจะเลิกจริงๆ
หวังว่ารอบนี้ฉันคงไม่ได้กินอาหารหมานะ
ฮะเธอชอบกินอาหารหมาเหรอ
เฮ้ย
ทำไมแก้มพี่โจนัสนุ่มจังคะ
พี่ใช้เจลครีมศรีจันทร์ครับช่วยให้ผิวชุ่มชื้นถ้าน้องเออยากผิวนุ่มเหมือนพี่ก็ลองใช้สิ มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับ
แอบเอาของแฟนมาใช้เหรอคะ
หืม พี่ไม่มีแฟนครับ
โจนัส
นี่นี่นิว
ผู้หญิงคนนั้นใครคะพี่โจนัส
ฉันเป็นแฟนของพี่โจนัสเธอนั่นแหละเป็นใคร
ฉันก็เป็นแฟนพี่โจนัส
ว่าไงนะหน่อยนะ
จะตบฉันเหรอ
ปล่อยแฟนฉันเดี๋ยวนี้นะ
นี่แฟนฉัน
อย่าอย่าอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
แย่งแฟนฉันเหรอพี่โจนัสแฟนฉันนะ
พี่โจนัส
อย่า
พี่โจ
แฟน
ตีกัน
นัสแฟน
ฉัน
เออเออเออ
แฟนฉัน
หน่อยนะ
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
นี่พี่บอกว่าไม่มีแฟน
ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้พอกันที
เลิกเสียน้ำตากับผู้ชายเจ้าชู้ได้แล้ว
ก็ฉันรักเขา
ลองดูดีๆอาจมีคนที่รักและจริงใจกับเธออยู่แถวนี้ก็ได้
อยู่ไหนอะ
ลองหันมาทางขวา
ขวา ไหนอะ
โอ้ยอยากจะบ้า